สวัสดีครับทุกท่าน ทุกท่านเคยทราบมาก่อนหรือเปล่าครับว่า ที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีค่ายกักกันเชลยศึกของญี่ปุ่นอยู่นะครับ เรื่องราวเป็นยังเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ คือทุกท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ประเทศไทยของเรานี่เอ่อ เคยมีค่ายกักกัน เชลยศึกที่ใหญ่มากที่สุดอยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เอาเชลยเหล่านี้แหละนะครับ มาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่อีกที่หนึ่งครับก็คืออยู่ที่อุบลราชธานี ซึ่งมันมีส่วนเชื่อมโยงกันอยู่นะครับระหว่าง เชลยศึกที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ เชลยศึกที่จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ คือสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนี่นะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการสู้รบ ระหว่างญี่ปุ่นกับสัมพันธมิตรนะครับ กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เกณฑ์เชลยสงครามเร่งรีบสร้างสะพานในป่าที่แวดล้อมไปด้วยอันตรายอย่างมากนะครับ เชลยหลายหมื่นคนนี่ก็ได้เสียชีวิตแล้วก็ถูกกระทำเหมือนไม่ใช่คนเลยนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้ถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้ ผ่านหูผ่านตาไปบ้างแล้วนะครับ และที่ค่ายกักกันเชลยศึกของญี่ปุ่นที่อุบลราชธานีนี้นะครับก็มีส่วนเชื่อมโยงถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควด้วยครับอย่างที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน เชลยสงครามนะครับ ได้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นไว้ที่อุบลนะครับ คือเป็นการสร้างหลังจาก สงครามเสร็จสิ้นแล้วนะครับทั้งนี้เพื่ออะไรครับทั้งนี้ก็เพื่อแสดงความขอบคุณไปยังชาวบ้านในท้องถิ่นที่มีน้ำใจกล้าหาญ นะครับที่ได้ ช่วยเหลือพวกเขาไว้แล้วก็ได้ตั้งชื่อว่าอนุสาวรีย์แห่งความดีนะฮะ ทั้งนี้ก็เพื่อคอย ย้ำเตือนถึงจิตตานุภาพความกล้าหาญและก็ความอดทนต่อความทุกข์ยาก จากการทรมานที่ไร้มนุษยธรรมนะครับ ทั้งนี้จังหวัดอุบลราช จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้นำมาตั้งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดว่าดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบลนั่นเองครับ แล้วข้อความใน อนุสาวรีย์มีว่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะ บอกเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ข้อความที่บันทึกเนี่ยมีข้อความว่ากล่าวไว้กล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งสงครามมหาเอเชียบูรพาในปีพศสองสี่แปดสี่เนี่ย ญี่ปุ่นได้ส่งทหารเข้าสู่ประเทศไทยและก็ ส่งทหารจับทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรจำนวนมากนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นที่หนึ่งที่ญี่ปุ่นได้ใช้เป็นสถานที่กักกันเชลยศึก ซึ่งประกอบไปด้วยชาวออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา แล้วก็ ประเทศอื่นๆอีกนะครับ ทหารเหล่านี้เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเป็นที่เวทนาต่อชาวอุบลที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ ชาวบ้านจึงนำเอาอาหารเครื่องนุ่งห่มมาให้เชลยศึกเหล่านี้เพื่อเป็นทาน แต่ก็ได้รับการขัดขวางจากทหารญี่ปุ่น และถึงขั้นทำร้ายเอา แต่ชาวอุบลราชธานีก็ยังแอบนำเอาอาหารแล้วก็เครื่องใช้ไปให้เชลยศึกเหล่านี้อย่างไม่เกรงกลัวนะครับ ข้อความก็มีดังนี้นะครับ ภายหลังสงครามมหาเอเชียบูรพาสิ้นสุดลงเมื่อปีพศสองสี่แปดแปด นะครับ ฝ่ายสัมพันธ์ ฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่ง เป็นเชลยศึกเหล่านี้ได้ถูกปลดปล่อย ก็ได้ ระลึกถึงคุณงามความดีของชาวอุบลที่มีจิตเมตตากรุณาจึงได้ พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง ในชีวิตพวกเขาเนี่ยได้เคยเป็นเชลยศึกอยู่ที่นี่ และได้รับความเมตตาจากชาวอุบลราชธานี จนทำให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป และพร้อมใจกันให้ นามอนุสาวรีย์แห่งนี้ว่า อนุสาวรีย์แห่งความดีครับ เออคือช่วงท้ายของสงครามเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเขาได้ทยอยส่งเชลยมาสร้างค่ายภูประตูหอรบที่อุบลราชธานีมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเตรียมให้ภาคอีสานของไทยนะครับ เป็นแนวรบที่มั่นสุดท้ายในสงครามอินโดจีน ทหารช่างกองพันเซนตุยเนี่ยฮะเป็นหน่วยแรกที่ข้ามแม่น้ำโขงมาจากมุกดาหาร ตั้งเป็นกองงานสร้างสนามบิน ทหารญี่ปุ่นจากภาคกลางเดินทางมาสมทบด้วยรถไฟ นะครับ สถานการณ์ในเมืองอุบลราชธานีในขณะนั้นนะฮะจึงเต็มไปด้วยทหารญี่ปุ่นกระจายกันเข้าพักตามโรงเรียนและวัดต่างๆ ค่ายทหารหลายแห่งถูกสร้างขึ้นจากแรงงานเชลย สนามบิน รางปืนและคลองน้ำนะครับ โดยมีหน่วยเคมเป้นะ คอยระวังป้องกันอยู่รอบสนามบิน หัวหน้าหน่วยเคมเป้เนี่ยชื่อโคชิมา และล่ามชื่อตาเนาะนะครับ กองบัญชาการทหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่โรงเรียนฝึกหัดครู ซึ่งปัจจุบันก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนั่นเองครับ ส่วนค่ายอื่นๆก็เรียงรายไปจนถึงบ้านท่าบ่อ ภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นไอ้ตัวเมืองอุบลราชธานีนี้นะครับได้กลายเป็นค่ายทหารขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นไปแล้วในขณะนั้นนั่น เชลยเนี่ยนะครับได้สร้างค่ายกักกันล้อมรั้วลวดหนามแล้วก็ค่ายพักของหน่วยเคมเป้ขึ้นนะครับหน่วยเคมเป้คือหน่วยอะไรครับหน่วยเคมเป้ไทยนะครับ ก็คือหน่วยสืบราชการลับของญี่ปุ่นนั่นเองครับ เชลยแต่ละคนเนี่ยนะครับมีร่างกายที่ซูบผอมหนังหุ้มกระดูกไม่มีเสื้อผ้าใส่ ต้องอยู่แบบเปลือยกายนะครับขาดแคลนยาและ ยารักษาโรคนะครับ อาหารก็มีเพียงข้าวนะครับพอประทังชีวิตซ้ำยังต้องผจญกับโรคร้ายชาวบ้านเขาสงสารนะครับจึงแอบช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ เมื่อโดนทหารญี่ปุ่นจับได้ก็โดนลงโทษอย่างหนักเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเข็ดหลาบแต่อย่างใดนะครับ หลายคนยังแอบลอบนำอาหารและเสื้อผ้าไปให้นะครับ และที่โดดเด่นกล้าหาญมากที่สุดเนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มเชลยว่า แม่เล็กอุบลราชธานีครับ เธอคนนี้นะครับแอบนำผลไม้ไปให้เชลยอยู่เรื่อยๆนะครับเชลยหลายคนที่รอดชีวิตมาได้ก็ได้เล่าถึงเธอว่า อุบลเนี่ยเป็นแม่ของเราอีกคน เธอและลูกสาวนำผลไม้มาให้หลายครั้งนะครับ แสดงถึงความกล้าหาญและความเมตตาอันยิ่งใหญ่ทั้งๆที่นักโทษเป็นแค่คนแปลกหน้าเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงนั้นนะครับญี่ปุ่นได้พิมพ์ธนบัตรไทยเพื่อใช้ซื้ออาหารแล้วก็ อุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะฮะ ทำให้การค้าในอุบลราชธานีคึกคักมากเป็นพิเศษเลยครับ เกิดเศรษฐีรายย่อยๆขึ้นหลายรายเลยโดยเฉพาะงานรับเหมาก่อสร้างให้ญี่ปุ่นนะครับ ไม้ไผ่แล้วก็แฝกมุงหลังคาเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว แต่แม้ว่ากองทัพญี่ปุ่นจะเข้ามาในฐานะพันธมิตรไม่ได้ทำร้ายใครนะครับและก็ไม่ได้ปะทะกับ เสรีไทยแต่อย่างใด แต่ความรู้สึก ความรู้สึกของชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาก็ไม่พอใจกับการทรมานเชลยเลย สมัยนั้นนะครับอุบลราชธานีเนี่ยยังไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ การสัญจรทางน้ำยังต้องใช้เรือแจว เชลยต้องแบกอาวุธยุทโธปกรณ์จากสถานีรถไฟวารินชำราบนะครับไปยังหาดสวนยาง แล้วลงเรือข้ามไปยังท่าเรืออุปราชคือไอ อุบลราชธานีนะครับมันจะมีสองฝั่งฝั่งวาริน กับฝั่งอุบล ไอ้พวกเชลยพวกนี้นะครับเขาต้อง นำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับ ลงเรือแล้วก็ข้ามไปฝั่งเมืองอุบลนั่นเองครับ ชาวบ้านนะครับจึงถือโอกาสนี้แหละนะครับแอบนำข้าวหลามไปให้แต่ไอ้พวกเชลยชาวยุโรปเนี่ยฮะเขาไม่รู้วิธีกิน ไม่รู้จะแกะออกยังไงนะครับชาวบ้านจึงเปลี่ยนมาห่อใส่ใบตองแทนแล้วก็รอบนำเข้าไปให้อีกครั้งนะครับ โอ้ ถือว่าขยันแล้วก็มีความพยายามในการช่วยเหลืออย่างสูงเลยทีเดียวนะ เชลยบางคนไม่มีรองเท้าใส่นะครับต้องใส่ผ้ามัดเท้าแทน คนที่ไม่มีกางเกงใส่ก็สวมผ้าเตี่ยว ชาวบ้านจึงแอบนำรองเท้าบุหรี่และอาหารไปให้นะครับ บางคนนี่บ้าบิ่นถึงขนาด แอบเข้าไปขโมยอาหารในค่ายทหารญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ พอทหาร แคมเป้จับได้นะครับก็ต้องโดนลงโทษอย่างหนักนะครับ ถ้าขโมยน้ำมันเบนซินก็จับกรอกปากด้วยน้ำมันเบนซิน ถ้าขโมยข้าวสารก็ยัดปากด้วยข้าวสารแล้วก็ซ้อมอย่างสะบักสะบอมทีเดียวนะครับ ชาวบ้านนี่พอโดนอย่างนี้เข้าเขาก็ยิ่งเกลียดทหารญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มองทหารญี่ปุ่นนี่เป็นปรปักษ์ทางใจไปเลยทีเดียว แต่ก็ทำได้แค่นั้นแหละครับทำได้แค่ เพียงประหัตประหารทางสายตาเท่านั้นเองนะครับ คุณสวัยจังกาจิตเนี่ยนะครับเขาเป็นคนหนึ่งที่โดนทหารญี่ปุ่นจับไปกักขังนะครับก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ใน วันนั้นว่าผมทำหน้าที่ส่งอาหารให้ ญี่ปุ่นในวัดหลวง แต่ถูกจับเพราะเข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นขโมย จึงโดนกักตัวไว้ในค่ายเชลยสามวัน ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือสำนักงานศึกษาธิการนั่นเองนะครับ คือเป็นบริเวณที่กักขังเขาไว้นั่นแหละครับ ต่อมานะครับครูทองอิน วิสเพนนะฮะ ทองอินวิสเพนเขาเป็นล่ามนะครับก็ได้มาประกันตัวคุณสวัยออกไปนะครับ มาเล่ากันถึงการลงโทษเชลยสงครามนะครับ ถ้าจับได้ว่าขโมยของญี่ปุ่นนี่นะครับ เชลยจะต้องถูกจับมัดตากแดดที่หัวเรือแล้วติดสบู่เป็นฟองใส่กระป๋องนมไว้ข้างๆทหารต่างชาติไม่ชินกับอากาศเมืองไทยนะครับก็จะหิวน้ำอย่างแรง ก็จะขอน้ำดื่มทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเป็นฟองสบู่ บางครั้งคนไทยก็ไปขโมยของญี่ปุ่นซะเองนะฮะ แต่ตำรวจไทยก็ไม่สามารถจับขโมยได้หรืออาจเป็นเพราะรู้เห็นเป็นใจกับขโมยก็ไม่รู้นะ แม้ญี่ปุ่นจะระแวงสงสัยแต่ก็ได้แต่จับตาติดตาสืบข่าวอยู่ลับๆนะครับโดยเฉพาะ การที่มีเครื่องบินไทยขึ้นลงด้านเหนือของสนามบินอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็ยิ่งทำให้ญี่ปุ่นเพิ่มความสงสัยในท่าทีของฝ่ายไทยมากขึ้น จึงออกคำสั่งให้ทหารทุกคนนะครับห้ามออกนอกบริเวณกรมกอง และใช้ลวดหนามขึงรอบค่ายทหารทุกหน่วยถึงสามชั้น พอถึงเดือนสิงหาคม สองสี่แปดแปด นะครับ กองทัพญี่ปุ่นก็พ่ายแพ้ต่ออังกฤษในพม่านะครับ ทหารญี่ปุ่นเนี่ยจึงถอยร่นเข้ามารวมกันอยู่ที่อุบลราชธานี แต่ก็ยังไม่ได้ปะทะกับขบวนการเสรีไทยแต่อย่างใดนะครับ พอสมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่นนี่ทรงมีพระบรมราชโองการยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ทหารญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยจึงได้วางอาวุธในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองสี่แปดแปด นะครับ พอประกาศนี้มาถึงที่ ค่ายกักกันเชลยศึกที่อุบลนะครับโอ้โหเหล่าเชลย เอ่อก็ต่างร่ำไห้โห่ร้องด้วยความดีใจที่มีชีวิตรอดจากช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษยชาติได้ทำต่อกัน แล้วก็ในขณะนั้นเองครับก็มีชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาที่ประตูค่ายครับเขาคือ พันโทฟิลิปทูซี่ครับ พอคนนี้เขาได้ ปรากฏตัวขึ้นมานะครับเหล่าเชลยนี่ก็ยินดีกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรครับ คือพันโทฟิลิปคนนี้นะครับเขาพยพยายามทำทุกวิถีทางที่จะช่วยเชลยมาตลอดนะครับตั้งแต่อยู่ที่ค่ายท่ามะขามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยการเจรจาขอให้ทหารญี่ปุ่นช่วยเหลือด้านสวัสดิการแก่เชลยมาตลอด ช่วยผ่อนปลนผ่อนปลนกฎระเบียบที่เคร่งครัด และยังลักลอบขนอาหารและยารักษาโรคจากคนไทยมาให้เป็นครั้งคราว แม้จะโดนลงโทษอย่างหนักนะครับอยู่เป็นประจำแต่ฟิลิปเขาก็ยัง พยายามมาตลอดนะครับที่จะ ช่วยเหลือเหล่าเชลยพวกนี้นะครับเขาจึงได้รับความเคารพนับถืออย่างมากในหมู่เชลยด้วยกัน เอ่อ หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้ผ่านไปนะครับก็ไม่มีหลักฐานใดๆบันทึกไว้นะครับว่า จำนวนเชลยที่เสียชีวิตในค่ายกักกันที่อุบลราชธานีมีทั้งหมดกี่คนนะครับ ต่อมาค่ายกักกันเชลยเหล่านี้ต่างๆก็ได้ถูกปรับปรุงเป็นสถานที่ราชการต่างๆภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ส่วนอนุสาวรีย์ แห่งความดีนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับก็ตั้งอยู่ที่ทุกวันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับท่านใดมีโอกาสมาที่อุบลก็ลองแวะดูนะครับทุกวันนี้กลายเป็นที่ เต้นแอโรบิกแดนซ์แอโรบิกแดนซ์ของ ผู้รักการออกกำลังกายไปแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลานะครับ ผมดูแล้วก็ดูน่ารักดีเหมือนกัน พอถึงทุกเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับอดีตเชลยสงครามทหารผ่านศึกแล้วก็ครอบครัว ชาวต่างชาติในท้องถิ่นนะครับ คือในอุบลราชธานีเขาก็ยังมี ญาติพี่น้องของทหารเชลยนี่มาอยู่มาอาศัยกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับผม แล้วก็มูลนิธิเจ้าคำผงหน่วยงานราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จะมาร่วมกันจัดงาน วันรำลึกแห่งความดีชาวอุบลราชธานีนะครับโดยพร้อมใจกันกัดดอกป๊อปปี้สีแดงที่อกเสื้อด้านซ้ายแล้วก็นำพวงมาลาข้อความว่า We will remember นะครับมาวางที่อนุสาวรีย์แห่งความดีทุกปีนะครับทั้งนี้ก็เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของชาวอุบลราชธานีที่มี ความเมตตากรุณาต่อเชลยสงครามในอดีตมาตลอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำขึ้นมาเพื่อเล่าถึงประวัติ เล็กๆน้อยๆของอนุสาวรีย์แห่งความดีนะครับ ซึ่งสร้างโดยอดีต เชลยศึก สัมพันธมิตรในค่ายทหารญี่ปุ่นที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดี